บันทึกลึกลับ
ตะประชาไปไรต้อยไปตันตีกรอดีเอาไว้กรอไรลายนี่กูว่ายันตีกูว่ายันตังคุยว่ายัน
จะไม่แม่ วันเขานะแม่นะ ให้รังประจำนี้และตรงเครื่องเนี่ยรำไหว้แม่เดี๋ยวรำไหว้ครูหมอเดี๋ยว เขาเรียกว่ากายทิพย์กายเทพนะฮะนะเพราะว่าแม่ศรีมาลาซึ่งเป็นปฐมบรมครูของโนรานะครับนะเขามีที่นั่งอยู่ตรงนี้นะก็เลยแม่นะแม่ท่านมาประทับทรง นะครับนะนี่คือการสำแดงให้เห็นนะว่า กายทิพย์กายเทพหรือว่าวิญญาณตรงนี้มีอยู่จริง นะบรรพบุรุษโนรามีอยู่จริงนะฮะมันจะสืบทอดไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่จบสิ้นนะฮะ ร่างพระธรรมของที่เป็นมนุษย์อยู่ตรงนี้ ไม่เต็มใจหรือไม่ อาจจะ ไม่ทำให้หมายถึงว่าการสวมเครื่องมโนราลูกปัดเนี่ยฮะและรำถวายท่านนะฮะโลร่างเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะ การมาทำตรงนี้เขาอาจจะรับไม่ได้นะครับท่านถึงได้ทำฤทธิ์ทำเดชขึ้นมาให้เห็น
ว่ากันว่าเพราะไม่ยอมรับในครูมโนราจึงต้องตกอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น กระทั่งในที่สุด จึงยินยอมและน้อมทำการรำถวายครู
ไม่ใช่ว่าไปนึกจะแก้บนแล้วมานึกถึงจะลำเขาไม่ได้ มันต้องไล่ไปตามบทโลลา12บท32ท่าเนี้ย มันต้องไล่ไปไล่ไปพอบทถึงตอนนางมโนรา เราก็แก้บนเรื่องมโนราเราก็แก้บนแก่นางโนราเวลาไปถึงบนช่วงไปถึงยกไปถึงนายพรานเราก็ต้องลำพราน
รำลูก โดยเป็นวงสักรอบลูก นักลดมาจากคนเข้ามา ต้องกราบก็ไม่พี่น้องหลายๆทาง พอพี่น้องของเราก็ได้ ยกข้อหน่อยเป็ดที่และไปจากการ
ที่หนูมาวันนี้เพราะว่าศรัทธาหนูว่า พอหนูไม่ทำแล้วหนูรู้สึกว่ามันเมื่อยที่เอวอะค่ะ มันเมื่อยมากเมื่อยขา แล้วเกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินอะไรก็มันไม่คล่องอะค่ะ เลยต้องมาทำอย่างนี้ค่ะ
คือส่วนบุคคลคือความเชื่อที่เขามาแก้บนใช่ไหมคือบนว่าออกลานบนว่ารำโรราคือตาแก่ก็ปีละครั้ง คือผมนี่ที่พูดก็เชื่อว่าตายายเนี่ยมันมีจริง เดี๋ยวนี้เด็กเขามารำมาแก้บนมันมี
ขอฝาก ของเก่าแก่หรือว่าตั้งแต่บรรพบุรุษของเราไว้ด้วยตรงนี้ กรุณาหรือว่าขอความเมตตาอย่าให้สูญหายไปให้อยู่คู่ลูกคู่หลานของเราไปชั่วกับชั่วกันนะให้ว่าของดีตรงนี้อย่าให้สลายไปเลยนะแม่มณฑาขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะ ว่าอย่าให้สูญสลายไปเลยให้เด็กรุ่นเก่าให้เด็กรุ่นใหม่ช่วยสืบทอดตรงนี้ด้วย ผู้ใดหรือว่าใครก็ตามอยากจะมาฝึก ตรงนี้ที่บ้านแม่มณฑาก็รับนะรับสิทธิ์ตรงนี้โดยที่ว่าไม่ต้อง ค่าใช้จ่ายอะไรคือว่าอยากให้ลูกหลานสืบต่อตรงนี้มาได้ คือแค่ตั้งพานครูนิดๆหน่อยๆก็มาทำได้ตรงนี้นะ รักษาคนไข้ก็เหมือนกันคือมารักษานิดๆหน่อยๆตรงนี้คือแค่ตั้งพานครูให้เขาแค่นั้นเอง คือลูกทำได้ ให้ดีที่สุดนะแม่มณฑาขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยอย่าให้สูญสลายไปเลยนะมรดกของ ปากใต้เราอะนะ
ไม่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้พิสูจน์ด้วยสายตาทั้งหมดในวันนี้จะเกิดขึ้นเพราะสิ่งใดก็ตาม คุณค่าที่ซุกซ่อนอยู่ในศิลปะการแสดงมโนราก็คือวิถีความศรัทธาแห่งบรรพชนที่ควรสืบสานให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไปนานเท่านาน
นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดในพิธีกรรมมโนราบูชาครู ความจริงที่เราอยากให้ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมโนราอยู่คู่กับคนไทยสืบไปชั่วลูกชั่วหลานครับ ทุกเรื่องราวที่เรานำมาบันทึกไว้ในวันนี้ ก่อนที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจใด ๆ ทุกการตัดสินใจต้องตั้งมั่นอยู่ในเหตุและผลนะครับ เพราะทุกความเชื่ออาจจะมีทั้งความจริง และความไม่จริงปะปนกันอยู่ในนั้น เสาร์อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับ บันทึกลึกลับจะกลับมารอคุณผู้ชมอยู่ที่ Miracle Channel ที่นี่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ PK และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้
ไขปริศนารูปพญาหงส์ สังขารที่ไฟไม่สามารถทำลาย ปรากฏการณ์ลึกลับ ปาฏิหาริย์หลวงพ่อประสิทธิ์ บันทึกลึกลับ ที่นี่ที่เดียว Miracle Channel